สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาขึ้นพระธรรมเล่มใหม่นะครับ วันนี้ขอแนะนำพระธรรมเพลงโซโลมอน ซึ่งหลายท่านก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสฟังคำเทศนาจากพระธรรมเล่มนี้เท่าไหร่ บางท่านก็อาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะอ่าน เพราะว่าเป็นบทเพลงที่พูดถึงความรักค่อนข้างจะเปิดเผยนะครับ ก็เราจะแนะนำว่าการอ่านพระธรรมเล่มนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญคุณวีรวิทย์นำเสนอเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เสรี ก็วันนี้เรามารู้จักกับพระธรรมเพลงโซโลมอนเบื้องต้นกันนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้ศึกษาลงไปลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ก็เริ่มที่ชื่อพระธรรมแล้วก็ผู้แต่งกันก่อนเลยนะครับก็ ในข้อแรกของพระธรรมนี้นะครับในบทที่1ข้อ1กล่าวครับว่าเพลงยอดเยี่ยมที่สุดนี้เป็นของโซโลมอนครับ ก็มีการกล่าวถึงชื่อของโซโลมอนในตอนนี้นะครับ ซึ่งก็มีความหมายที่เป็นไปได้ก็อาจจะหมายถึงว่าโซโลมอนเป็นผู้แต่งเพลงนี้นะครับก็สันนิษฐานได้จาก1พงศษัตริย์บทที่4ข้อ32นะครับที่มีการกล่าวถึงว่าโซโลมอนก็ได้มีกล่าวสุภาษิตแล้วก็มีแต่งบทเพลงเอาไว้มากมายนะครับ แล้วก็ความหมายอีกแบบหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือผู้อื่นแต่งเพลงนี้นะครับโดยตั้งใจเขียนเกี่ยวกับโซโลมอนนะครับหรือว่าเพื่ออุทิศบทเพลงนี้แด่โซโลมอนก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าไงก็ตามนะครับทั้งสองความหมายก็บ่งบอกว่าบทเพลงนี้คือเพลงของโซโลมอนนะครับ
ครับก็ปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบทเพลงโซโลมอนความจริงในพระธรรมสดุดีหลายบทก็จะมีปัญหานี้ว่าเขียนโดยดาวิดหรือเขียนแด่ดาวิดเขียนให้โซโลมอนหรือโซโลมอนแต่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะพระธรรมเล่มนี้นะครับ ก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราก็คงเดี๋ยวมาค้นพบทีหลังว่าอะไรมีน้ำหนักกว่ากันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ งั้นครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องต่อมาครับก็คือช่วงเวลาที่เขียนพระธรรมนี้นะครับ ถ้าหากว่าโซโลมอนเป็นผู้เขียนก็แน่นอนว่าต้องเขียนขึ้นในช่วงศตวรรษที่10ก่อนคศนะครับซึ่งเป็น ช่วงชีวิตของโซโลมอนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้อื่นนะครับที่เป็นผู้เขียนก็ อาจจะไม่ทราบแน่ว่าใครเป็นผู้เขียนครับแล้วก็ไม่สามารถระบุเวลาได้แน่ชัดครับแต่นักวิชาการก็ได้พบข้อสังเกตบางประการนะครับที่พบได้จากเนื้อหาพระธรรมเล่มนี้นะครับ อย่างเช่น ในแง่ประวัติศาสตร์นะครับมีการกล่าวถึงกรุงทีรซานะครับในบทที่6ข้อ4นะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองสำคัญนะครับก็คือเป็นเมืองหลวงหรือเมืองศูนย์กลางของอาณาจักรอิสราเอลหรือเหนือนะครับในช่วง ยุคที่แบ่งแยกเป็น2อาณาจักรเนี่ย ก็ทำให้บ่งบอกว่าการเขียนเนื้อหาตอนนี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในช่วงหลังจากรัชสมัยของโซโลมอนไปแล้วนะครับหรือก็คือช่วงท้ายศตวรรษที่10ก่อนคศเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของสำนวนภาษาที่ใช้นะครับก็พระธรรมนี้มีคำศัพท์หลายคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นนะครับเช่นคำว่าสวนนะครับในบทที่4ข้อ13ก็มาจากภาษาเปอร์เซียนะครับเป็นต้น แล้วก็ไวยากรณ์ที่ใช้นะครับก็ดูคล้ายกับในสมัยหลังกลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนครับก็บ่งชี้ไปที่ช่วงเวลาช่วงท้ายศตวรรษที่6ก่อนคศนะครับเป็นต้นไป ครับก็จากกรอบเวลานี้นะครับก็อาจจะเป็นกรอบเวลาที่กว้างนะครับแต่ว่ามีข้อสังเกตหรือว่าหลักฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจากชุดม้วนคัมภีร์ทะเลตายนะครับหรือว่า Dead Sea Scroll นะครับผมบอกว่าพระธรรมนี้เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวยิวแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนศตวรรษที่3นะครับก่อนคศ นะครับเนื่องจากว่าในหนังสือคัมภีร์ทะเลตายเนี่ยก็มีทั้ง สำเนานะครับคัดลอกพระธรรมเพลงโซโลมอนนี้อยู่ด้วยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับไม่ใช่มีแค่สำเนาแบบเดียว มีตัวอ่านที่แตกต่างกันครับซึ่ง บ่งบอกถึงว่าแสดงว่าจะต้องมีต้นฉบับและประเพณีการคัดลอกที่หลากหลายด้วยนะครับก็บ่งบอกถึงความเก่าแก่ของพระธรรมนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับผมก็เสริมอันเดียวครับก็คือกรุงทรีซาเนี่ยหลายท่านคงไม่เคยรู้จักชื่อนี้คือประเด็นเนี่ยที่มันสำคัญก็คือว่าถ้าบอกว่าเป็นกรุงเยรูซาเล็มหรือกรุงอะไรที่มันเป็นกรุงโบราณเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นที่มาพูดได้คือเมืองทรีซาเนี่ยเป็นเมืองที่ถูกตั้งขึ้นมาพิเศษนะฮะแล้วมันไม่มีทางเกิดก่อนสมัยของโซโลมอนแต่มีเมืองหลายเมืองที่ชื่อที่ปรากฏในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยก่อนสมัยโซโลมอนเยอะแยะแต่ว่าชื่อเนี้ยมันเกิดหลังจากโซโลมอนแน่นอนก็เลยเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ ครับผมก็มาพูดถึงการตีความหมายนะครับเรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นเรื่องที่เชื่อว่าท่านผู้อ่านหลายคนนะครับก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับการอ่านพระธรรมนี้ครับแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลประการหนึ่งนะครับที่อาจจะได้เห็นการเทศนาหรือการสอนจากพระธรรมนี้ที่ไม่ค่อยบ่อยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงการตีความหมายนะครับเพลงโซโลมอนเนี่ยก็กล่าวถึงความรักนะครับทั้งในแง่ของทางกายแล้วก็ทางใจด้วยครับระหว่างชายและหญิงนะครับซึ่งเราก็ assume นะครับว่าเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับในเรื่องราว ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะนี้ครับก็แน่นอนเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะมีได้นะครับหรือว่า ชีวิตคู่ชีวิตสมรสนั่นเองที่พระเจ้าทรงสถาปนาไว้นะครับอย่างที่บันทึกไว้ในปฐมกาลที่2นะครับ ครับผม และนอกจากนี้ครับภาพความสัมพันธ์ของชายและหญิงที่เกิดขึ้นในเพลงโซโลมอนนะครับก็อาจจะสะท้อนภาพความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าด้วยครับตัวอย่างเช่นการตีความของชาวยิวนะครับที่นิยมกันก็คือมองว่า ภาพของคู่รักในเพลงโซโลมอนเนี่ยเป็นภาพอุปมาครับของพระเจ้ากับอิสราเอลครับซึ่งก็เป็นภาพอุปมาที่เราก็จะพบได้บ่อยในพันธสัญญาเดิมเช่นกันครับทั้งหลายตอนแล้วก็ตัวอย่างหนึ่งก็คือในพระธรรมโฮเชยาบทที่2นะครับข้อ16ถึง20ซึ่งก็กล่าวถึงความสัมพันธ์ของพระเจ้าอิสราเอลว่าคล้ายกับคู่หมั้นนะครับหรือว่าชายและหญิงที่จะสมรสกันนะครับ แล้วก็กรอบมุมมองหรือแนวทางการตีความลักษณะเดียวกันนะครับคริสเตียนก็ได้รับมาด้วยนะครับก็ กลายเป็นภาพอุปมาของพระคริสต์กับคริสตจักรนะครับอย่างเช่นที่อาจารย์เปาโลก็ได้อธิบายไว้นะครับในเอเฟซัสบทที่5ข้อ22ถึง33นะครับ ก็ใช้ภาพของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็คือพระคริสต์เป็นเจ้าบ่าวนะครับแล้วก็คริสตจักรเป็นเจ้าสาวนะครับก็เป็นในลักษณะ กรอบมุมมองแบบเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ครับก็ตีความแบบตรงไปตรงมาเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวทางที่ควรยึดถือมากกว่านะครับนั่นก็คือการที่เราพยายามทำความเข้าใจนะครับเนื้อหาตามเจตนาหรือว่าตามวัตถุประสงค์ดั้งเดิมครับของผู้เขียนนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราต้องทำความเข้าใจว่าเพลงโซโลมอนเนี่ยเป็นเรื่องราวความรักระหว่างชายและหญิงนะครับจนไปสู่ถึงการสมรสนะครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์และมั่นคงถาวรต่อกันและกันครับ
ก็อย่างเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าโดยทั่วไปเนี่ย คนที่อนุรักษ์หน่อยก็อาจจะต้องการตีความหมายแบบ เป็นความสัมพันธ์แบบอุปมาอุปไมยนะครับเนื่องจากคิดว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยไม่สะอาดแล้วกันนะครับแต่ว่าพระธรรมบทเพลงโซโลมอนเนี่ยสะท้อนเราเห็นว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงสร้างความจริงก่อนที่อาดัมกับเอวาทำบาปพระเจ้าได้อวยพรให้ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมีความผูกพันกันแล้วก็แต่งงานมีลูกดกทวีซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการทรงสร้างก่อนที่มนุษย์จะทำบาปแต่เมื่อมนุษย์ทำบาปเนี่ยเรื่องเพศกลายเป็นเรื่องที่มนุษย์ใช้ไปในทางที่ผิดเช่นการล่วงประเวณีและสิ่งน่าสนใจในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมองความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคนอิสราเอลเป็นความลึกซึ้งเหมือนกับการแต่งงานหรือแม้กระทั่งพระคัมภีร์ใหม่ก็พูดถึงการแต่งงานระหว่างพระเมสสโปดกกับคริสตจักรซึ่งภาพเนี่ยก็แสดงถึงความสวยงามความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพระธรรมเล่มนี้ ถ้าตีความหมายแบบตามตัวอักษรเนี่ยก็ยังตีได้ในความหมายที่ว่าการแต่งงานเป็นการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยที่บริสุทธิ์และสวยงามแล้วก็ที่น่าสนใจถึงว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดแต่ว่า ในพระคัมภีร์ภาษาไทยเราก็ไม่ได้แปลตามตัวอักษรแต่เราตีความก็คือคำว่ารู้จักในภาษาฮีบรูเนี่ยเราจะแปลว่ามีเพศสัมพันธ์ ก็คือว่าสองคนเนี่ยจะรู้จักกันอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็คือได้มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดและเป็นความปรารถนาที่ผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในพระธรรมเล่มนี้ก็ได้แสดงถึงความปรารถนาออกมานะครับอันนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าสำหรับพระคริสตธรรมคัมภีร์แล้วเรื่องเพศไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียดหรือเป็นสิ่งสกปรกนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ ดังนั้นครับจากการกรอบมุมมองหรือแนวคิดในการตีความนะครับก็ทำให้เราได้จับเรื่องของคำสอนหลักในพระธรรมนี้ได้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอเป็น2หัวเรื่องใหญ่นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะครับในการนำไปใช้ได้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องพลังและคุณค่าของความรักนะครับซึ่งก็ถูกพูดถึงและเน้นย้ำบ่อยนะครับในพระธรรมเล่มนี้ครับ ก็อย่างที่อาจารย์เสรีได้อธิบายไปนะครับพระเจ้าทรงให้ความรักเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของการสมรสนะครับความรักเป็นสิ่งที่ผูกพันทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันครับระหว่างสองฝ่ายนะครับแล้วก็อาจจะประยุกต์ออกมาเป็นภาพอุปมาได้ด้วยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่อาจทำกันในการตีความแบบอุปมาอย่างที่กล่าวไปนะครับ ครับและความรักก็ทำให้เกิดแรงปรารถนาที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับก็จะสังเกตว่ามีวลีหนึ่งที่ปรากฏค่อนข้างซ้ำกันนะครับหรือว่าวลีที่คล้ายกันปรากฏบ่อยในพระธรรมนี้ครับก็มีในบทที่2ข้อ16บทที่6ข้อ3และบทที่7ข้อ10นะครับ ตัวอย่างที่ยกมานะครับมาจากบทที่2ข้อ16นะครับ ที่รักของดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉันและตัวของดิฉันก็เป็นของเขานะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าความรักเนี่ยทำให้เกิดความผูกพันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกอยากที่จะอยู่ใกล้ชิดอยากที่จะเป็นของกันและกันนะครับ ก็สิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันที่ควรใช้ไปให้ถูกทางนะครับควรเป็นแรงผลักดันให้เกิดความซื่อสัตย์และความมั่นคงในความสัมพันธ์นะครับต่อกันและกันนะครับ แล้วก็ความรักเนี่ยมีพลังและคุณค่ามากครับความรักพร้อมที่จะเผชิญแม้แต่กับศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือความตายนะครับและความรักก็มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆเลยนะครับจึงไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินทองครับผม
พูดถึงแรงปรารถนาไม่ใช่เฉพาะเป็นเราพูดถึงเรื่องเพศบางครั้งบางคนก็บอกว่าเป็นฝ่ายชายแต่สิ่งที่เราอาจจะประหลาดใจก็ได้ครับเพราะว่าพระธรรมบทเพลงโซโลมอนเนี่ยผู้ที่แสดงความรู้สึกออกมามากเนี่ยกลับเป็นผู้หญิง แล้วก็สรรพนามที่ใช้เนี่ยในพระคัมภีร์ทั้ง1971และในฉบับมาตรฐานเนี่ยเราใช้คำว่าดิฉันกับฉันดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงพูดถึงตัวเองแล้วก็ฉันนี่เป็นผู้ชายนะอันนี้ก็พูดถึงสิ่งที่แสดงออกเนี่ยผู้หญิงได้แสดงออกค่อนข้างมากในพระธรรมเล่มนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกเรื่องนะครับ แล้วก็คำสอนหลักอีกหัวเรื่องนึงนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องสติปัญญาเกี่ยวกับความรักนะครับ หรืออย่างในพระธรรมสุภาษิตเนี่ยก็มีคำแนะนำมากมายเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับหรือการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาของคนหนุ่มนะครับ นี้ในพระธรรมเพลงโซโลมอนเองก็พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักอย่างมีสติปัญญาด้วยเช่นกันครับอย่างเช่นเรื่องของการให้เกียรติและการยกย่องชมเชยกันและกันนะครับของคู่รักหรือแม้กระทั่งผู้ที่สมรสแล้วนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าทำนะครับแล้วก็เป็นการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะครับในชีวิตสมรสได้นะครับ แล้วก็การรู้จักอดทนรอคอยนะครับไม่ชิงสุกก่อนหามนะครับในเรื่องความสัมพันธ์ทางร่างกายนะครับ แล้วก็ความบริสุทธิ์และความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ต่อกันและกันเป็นรากฐานของความสุขและความพึงพอใจในชีวิตสมรสนะครับ รวมไปถึงว่าสมาชิกในครอบครัวนะครับก็มีความรับผิดชอบนะครับในการช่วยปกป้องความบริสุทธิ์ทางเพศนะครับของคนในครอบครัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับตัวอย่างจากในบทที่8ข้อ8ถึงข้อ9นะครับ
อ๋อก็เสริมนิดหน่อยครับก็คือหัวข้อที่2การรู้จักอดทนรอคอยก็คือว่าในพระธรรม บทเพลงโซโลมอนเนี่ยจะมีสร้อยเป็นคำพูดของผู้หญิงหรือเจ้าสาวเนี่ยที่บอกกับเพื่อนๆว่าอย่า มากระตุ้นหรืออย่ามาเล้าจนถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับจริงๆแล้ว ความปรารถนาฝ่ายร่างกายทางเพศเนี่ยมันก็มีอยู่โดยเฉพาะในวัยหนุ่มสาวเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็คือการรู้จักควบคุม ความปรารถนานั้นไม่ใช่ปล่อยไป มีความต้องการก็ทำเพราะว่ามนุษย์มี สิ่งที่สำคัญ ที่เรามีสติสัมปชัญญะและเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะควบคุม ความปรารถนาของเราฝ่ายร่างกายด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ นั้นครับก็สรุปนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากเพลงโซโลมอนเบื้องต้นกันนะครับว่า แม้ว่าพระธรรมนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถยืนยันแน่ชัดว่าถูกเขียนขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ใครเป็นผู้เขียนนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดพระธรรมนี้ก็เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวยิวนะครับช่วงหลังกลับจากการเป็นเชลยแล้วนะครับอยู่ในสารบบของคัมภีร์ฮีบรูแล้วก็ถูกอ่านนะครับถูกนำมาใช้นะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตและ ความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าครับที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับชีวิตของเราด้วยนะครับ แล้วก็แนวทางการตีความซึ่งเป็นที่นิยมนะครับในประวัติศาสตร์นะครับก็คือการตีความพระธรรมนี้ครับเป็นภาพอุปมาของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ภาพของพระเจ้ากับอิสราเอลก็ดีนะครับในมุมมองของชาวยิวหรือว่าเป็นภาพของพระคริสต์กับคริสตจักรนะครับในมุมมองของคริสเตียนที่รับเอากรอบมุมมองแบบเดียวกันมาใช้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ครับการตีความแบบตรงไปตรงมาก็ยังเป็นแนวทางที่ควรยึดถือมากกว่านะครับนั่นก็คือ พระธรรมนี้เนี่ยบรรยายถึงความงดงามแล้วก็ให้ข้อคิดเอาไว้นะครับเกี่ยวกับคุณค่าและสติปัญญาในเรื่องความรักและชีวิตสมรสครับผม
ครับผมก็อยากสุดท้ายตอนที่เน้นว่าแนวทางที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สมเหตุสมผลก็คือการตีความแบบตามตัวอักษรตลอดพระธรรมตอนนี้ก็คือเป็นความรักเป็นความปรารถนาของเจ้าสาวต่อเจ้าบ่าวหรือเจ้าบ่าวต่อเจ้าสาวเป็นความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาเป็นบทกวีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมีความปรารถนาไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่าพระเจ้าก็สร้างเราให้มีความต้องการทางเพศแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักควบคุมความต้องการเหล่านี้นะครับก็บทเพลงเนี่ยก็ได้ถูกแยกออกมาจากหนังสือทั้งหมดเลยก็คือเล่มนี้ทั้งเล่มเนี่ยพูดถึงเรื่องความรักเรื่องเพศเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าเล่มอื่นๆสะท้อนเราเห็นว่าสำหรับพระเจ้าแล้วเรื่องเพศไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าเกลียดหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าจะใช้ยังไงให้ถูกต้องตามแนวทางที่พระเจ้าสอนไว้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ นั้นครับการศึกษาพระคัมภีร์ของพวกเราครับเรายังอยู่ในหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับศึกษานะครับหมวดกวีนิพนธ์นะครับพี่น้องที่สนใจนะครับอยากที่จะเลือกดูหนังสือเล่มอื่นๆในชุดพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับศึกษาของเรานะครับสามารถคลิกดูที่ลิงก์ที่เราแนบไว้ได้นะครับหรือว่าติดตามการศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันกับเราแบบนี้ก็ได้นะครับและเมื่อท่านได้อ่านหนังสือตามหรือเมื่อได้ศึกษาเรื่องกันแล้วท่านมีความคิดเห็นยังไงหรือมีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนสามารถสื่อสารกับเราได้นะครับเรายินดีที่จะรับฟังนะครับท่านแล้วก็ได้มีโอกาสรับใช้ท่านนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม
ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วก็หวังว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้นี่เป็นประโยชน์กับท่านแล้วก็ขอท่านแบ่งปันให้คนอื่นได้รับทราบต่อไปนะครับสวัสดีครับ